เฮ้ยนี่มันเกมอะไรกันวะเนี่ย โอ้ เกมภาษาจีนเหรอ และนี่ก็คือเกม Tarisland นะครับผมต้องบอกนะว่าหลังจากที่ผมเคยรีวิวเกม Tarisland ไปเนี่ย ตอนนี้ครับผมเป็นเกมที่มีความนิยมสูงมาก เนื่องด้วยเกม Tarisland เนี่ยครับผมเป็นเกม MMORPG นะครับผมที่สามารถเล่นได้ทั้งมือถือแล้วก็บนคอม นั่นหมายความว่าคุณเนี่ยจะได้ท่องโลกกว้างไปกับเพื่อนๆ แน่นอนว่าเกมที่ขึ้นชื่อว่า MMORPG เนี่ยมันก็มีองค์ประกอบทางสังคมเป็นส่วนใหญ่นะฮะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็ต้องทำด้วยตัวเองเช่นกันนะครับในความจริงเนี่ยเราก็จะเจอกับ NPC ที่ต้องการความช่วยเหลือบอกเลยว่า NPC เนี่ยขอร้องทุกอย่างแน่นอนให้เราต้องช่วยเหลือ ซึ่งก็มีหลายอย่างนะครับที่เราจะต้องทำด้วยตัวเองเช่นกัน ก่อนที่เราจะไปเจอกับเพื่อนๆที่จะต้องลงดันช่วยเหลือกันนะฮะเราก็ต้องผจญภัยทำ quest นู่นมา ระหว่างทางเนี่ยเราก็จะมีเจอ NPC ที่ต้องการความช่วยเหลือนะฮะเราก็ต้องช่วยเหลือเขาเพื่อจะได้สิ่งของ item ต่างๆ ระหว่างทางเนี่ยเราก็มักจะพบ NPC ที่ต้องการความช่วยเหลือ ซึ่งมอบโอกาสนับไม่ถ้วนให้กับคุณเลยนะฮะ โอ้โหเนี่ยทุกคนดูบรรยากาศภายในเกมครับผมบอกว่าคุณจะไปหาเกมภาพสวยๆได้จากที่ไหนอีกนะครับเนี่ยทีนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายก่อนว่าตัวเกมเนี่ยมีอาชีพทั้งหมด 7 อาชีพตอนนี้นะครับก็จะมี Ranger Paladin Warrior Mage Priest แล้วก็ Bard นะครับแล้วก็ Barbarian ที่ผมพูดมาทั้งหมด 7 อาชีพเนี่ยก็จะมีตัวแท้งมีตีไกลมีนักเวทมีนักธนูมีสายมีดตีใกล้ assassin อะไรประมาณนี้ทั่วไปนะครับส่วนวันนี้ที่ผมหยิบมาเล่นเนี่ยเป็นอาชีพ support นะครับก็หลายๆเกม MMORPG เนี่ยอาชีพ support แทบจะเป็นอาชีพที่เรียกได้ว่าเป็นพูดแล้วเศร้าเลยว่ะ คือแบบเรามีค่าแค่ตอนลงดันไงพอลงดันเสร็จก็โดนทิ้งไงแล้วทำยังไงอะดูแลตัวเองดิไม่มีคนคบ มันเจ็บปวดนะครับการที่เราเล่น support แล้วคือต้องให้คนนู้นคนนี้มาช่วยแบกหรือกระทั่งตัวแท้งจะไปทำอย่างงู้นอย่างนี้ทำอาชีพอะไรมันคือมันจะเป็น role ที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่แล้วนะครับแต่เกมนี้เนี่ยคุณไม่ต้องกังวลเลยนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปเข้าเมืองก่อนละกัน ผมกลัวเสือกัดครับอันตรายจะเกิดโอเคมาแล้วผมอยู่กลางเมืองเลยครับตอนนี้มีกิจกรรมอยู่ด้วยนะครับโอ้โหดูฮะเมืองเป็นแบบว่ามีขนมเค้กมีพลุด้วยนะครับนะเป็นงานจัดปาร์ตี้ทีนี้ผมจะมาอธิบาย skill ให้ฟังสำหรับเกม MMORPG Tarisland ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมฮะนี่ผมจะติ๊กให้ดู สลับความชำนาญพิเศษด่วนนี่ทุกคนจะเห็นคำว่า เป็นเหมือนแบบว่าเครื่องดนตรีอันนึงแล้วก็เป็นเครื่องดนตรีอันนึงสีแดงใช่ไหมซึ่งแต่ละอาชีพเนี่ยมันก็จะมีแบบนี้เหมือนกันหมดเลยนะครับอย่างถ้ากดผมติ๊กสีแดงไปเนี่ยทุกคนจะเห็นว่า skill เปลี่ยนด้วยเห็นไหมฮะนี่เป็นไง นั่นหมายความว่าคุณไม่ต้องกังวลเลยถ้าคุณเล่นสาย support แล้วคุณจะไปตีมอนเพื่อที่จะแบบทำ quest นะปกติต้องเฮ้ยฮัลโหลเพื่อนช่วยเราหน่อยได้ไหม เราต้องไปทำ quest หมดปัญหาไปครับเพราะว่าตอนนี้เราสามารถเปลี่ยนเป็นสายตีได้เลยทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปลี่ยนแล้วเสียอะไรไหมก็คือไม่เสียเลยครับกดทีเดียวก็หายเลยเห็นไหมเราสามารถสลับสับเปลี่ยนได้เลยนะครับเป็น role ที่เราจะมีแบบ 2 in 1 นะครับเหมือนมือถือแล้วก็1เครื่องมี2ซิมอ่ะเนี่ยประมาณนี้เลยส่วนพวก skill ต่างๆหรือ talent เนี่ยเราสามารถอัพได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมดูให้นี่ skill เห็นไหม skill พวกนี้ก็เราสามารถอัพได้เลยนะครับตามที่เราต้องการนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือเราจะมีเขาเรียกว่าเหมือนเป็นถ้าเป็นภาษาไทยมันจะเรียกว่าพรสวรรค์ถ้าภาษาอังกฤษผมจำไม่ผิดได้เป็น talent หรือเปล่าเราสามารถเลือกได้เลยนะครับเนี่ยมีทั้งหมด3แผนนะครับเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราอยากได้สายไหนแล้วก็อ่านดูนะครับว่าสายนี้จะเดินเติบโตไปด้วยกันเสียงแห่งความเพิ่มพลังเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้ อันนี้เป็นสายน้ำโอเคสายไฟอะไรก็ว่ากันไปนะครับเนี่ยเราสามารถสลับสับเปลี่ยนได้เลยว่าเราอยากใช้แผนหนึ่งนะแผนหนึ่งมี skill นี้เพื่อที่จะเอาไปลงดัน PK ไปฟาร์มตอนนั้นตอนนี้ก็ว่ากันไปนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปลงดันดูว่าผมเนี่ยถ้าเป็น อาชีพพิวนี่จะเป็นยังไงนะครับ บอกเลยว่าเพลินๆนะครับเดี๋ยวขอหาดันลงก่อน นี่ก็คือเป็น dungeon ของภายในเกมนะครับก็ตอนนี้ก็มีประมาณหลักๆก็คือถึงเลเวลที่38นะครับนี่ระดับความยากระดับปกตินะครับเราก็ลงแบบติ๋งหน่องก็ได้เวล1นะครับสมมติว่าผมจะลงดันนี้นะครับก็นี่เขาจะมีค่าพลังบอกว่าค่าพลังที่แนะนำเนี่ยเท่าไหร่นะครับของผมอยู่ที่เท่าไหร่นะผมลองเข้า dungeon ดูนะครับแล้วก็เราสามารถค้นหาทีมโดยการเลือก role ได้ด้วยว่าเราจะเป็น role อะไรนะครับนะเดี๋ยวผมลองเลือกดูเข้าสู่จับมุกเนี่ยเราอยากไปในฐานะเป็นแบบสาย support หรือสาย damage ผมลองไปสาย support ดูนะครับนี่ผมก็กดดูเริ่มจับคู่แล้วทีนี้เดี๋ยวรอดูว่าจะมีคนหรือเปล่านะครับ ผมมาแล้วอันนี้ผมลงในตำแหน่ง support นะครับผมกดก่อนโอ้โหเวล18นะครับ โอ้ โอเคครับมาแล้วครับพอดี <laughs> อินเทอร์เน็ตมีปัญหานิดหน่อยครับ ping เยอะนิดนึงนะเดี๋ยวผมอธิบายคร่าวๆ skill ผมเนี่ยเป็น skill heal นะครับมี skill แบบว่า heal ต่อเนื่องมี heal หมู่ด้วยนี่เดี๋ยวผมจะ support เพื่อนก่อนเพื่อนจะตายหาแล้วนะครับเพื่อนน่าจะด่ามาช่วยเดี๋ยวถามในวงสันนี่ก็มันจะศึกษา นี่ heal หมู่ได้นะครับมี skill เพิ่มความถึกเนี่ยก็ต้องดูครับแต่ว่ามอนมันไม่ค่อยเก่งครับ เนี่ยมันมอนมันนอนอยู่ ดู mechanic เกมดูพวกเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ นี่ฮะโอ้นี่ฮิวหมูด้วยเวทีเปลี่ยนไปถอยให้ห่างจากเสาหลักตรงกลางระวังหมาป่าโจมตีเดี๋ยวมันจะมีหมาป่ามาวิ่งด้วยให้เหมือนแบบว่าเราไปเป็นแกะครับนี่มาแล้วนี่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 เหมือนเป็นแบบว่า mechanic ของบอสนะครับเนี่ยคือเราต้องอย่าให้โดนหมาป่ากัด เนี่ยถ้าโดนจับคือเราจะแตกได้นะครับโอ้โหเนี่ยกด buff กันดิซอยยับยับอะ น่า <laughs> รักไหมเฮ้ยเหมือนมันเดินแรงขึ้นเรื่อยๆเลยทุกคน ไอตัวเนี้ย โอ้ น่ากลัวเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้กับโลกเทพนิยายด้วยสวัสดิภาพว่าไม่มีใครเป็นอะไรนะครับโอเคไปกันต่อ ตัว support เนี่ยมันจะมี skill เราสามารถเปลี่ยน skill ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้อย่างเช่นตัวนี้ผมจะมี blink นะเนี่ย แล้วก็มี นั่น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 อุ้ยเพื่อนจะตายห่าแล้วครับหิวก่อนหิวก่อนเพื่อนด่าครับ อะไรก็ไม่รู้ครับอันตรายมาก คือบอกเลยว่าถ้าเล่น support เนี่ยสบายครับเพราะว่าเวลาเราลงดันน่ะส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ค่อยมี support กันนะครับ มันจะต้องหา role support ผมก็เลยเน้นเล่นตัว support เกมนี้ถือว่า support ได้ดีนะครับ มี skill แบบว่าช่วยเหลือตัวเองที่วิ่งเร็วด้วย ผมชอบมาก อันนี้ก็คือ Host Melody of Host and Healing Sound Healing ไวอีก 30% รี mana cooldown อ่ะแล้วแต่ skill ก็ต้องไปอ่านกันอีกทีหนึ่งนะว่า skill ไหนใช้ยังไงนะครับ มันจะมีพวก talent อย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับ เสริม buff ต่างๆ แต่ตอนนี้ก็เวลเยอะแล้วนะที่เราถือว่าโหดนะครับเนี่ยมีตัวเวล 40 กับเวล 28 มาได้ผมเวล 18 เอง โอเค อันนี้เราก็ได้ของรางวัลมานะครับ ทุกๆการจบดันมันก็จะมีของนะครับ แนะนำว่าลองสังเกตดีๆนะครับ ว่าเราต้องการของอะไรก็มาลงดันนั้นๆนะครับ ส่วนใหญ่ของเนี่ยจะหาในดันนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายในส่วนถัดไปนะครับพวกของแบบว่าที่ต้องใช้บ้างมีอะไร ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ครับมันไม่ค่อยโหดครับ โอ้ยมีเสือด้วยอ่ะเดี๋ยวจัดนะครับ มีภาษาไทยด้วยนะครับ อย่างที่ผมบอกไม่ต้องกังวลว่าแบบว่าคุณเล่นอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก อ่านภาษาจีนไม่ได้ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะเกมนี้มีภาษาไทยให้ นี่มาถึงบอสแล้วนะครับ ไม่เท่าไหร่ครับ ไม่เท่าไหร่ โอ้ยบอกไม่เท่าไหร่แต่เพื่อนจะตาย ไม่เป็นไรครับฮิวอยู่ฮิวอยู่โฟกัสตลอดโฟกัสตลอดครับ นี่ไม่ต้องกลัวว่าจะตายครับ ดูแลแบบว่าเหมือนลูกอ่ะเหมือนลูกในท้องอ่ะโอ้โหฮิวรัวๆครับทุกคน เรียบร้อยครับผม เห็นไหมฮะดันไม่ยากนะครับ โอ้โหเอฟเฟกต์อลังการจัด เอายังไม่จบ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  โอเคตีเสาก่อนเกณฑ์พลังเพลิงปรากฏแล้ว ลงเวทไปครับเกณฑ์พลังธรรมชาติปรากฏขึ้นแล้วเข้าไปใกล้ๆเสริมพลังธรรมชาติแล้วลด cooldown skill จัดไปครับพี่ นี่ลด cooldown skill ว่ะ โอ้แล้วพี่เขาวิ่งกันไวจัดอ่ะ อยู่ให้ตัวหลังก่อนตัวหลังมันจะตายอันนี้เดี๋ยวมันจะ warp เราไป นี่เดี๋ยวเราจะเข้า warp ไปครับแล้วมันจะพุ่งลอยไปรอดูนะ นี่ดวงจิตดวงใจนะครับ มาวะ มาแล้วครับผม อุ้ยแรงอยู่แรงอยู่ สบายสบายทุกคนฮิวต่อเนื่องด้วยโหดูดิเกี่ยวทั้งจอทุกคนบึ้งบึ้ง ไม่เป็นไรครับผมไกลหัวใจไหนใครเลือดน้อยบอกผมบอกผมบอกผมผมฮิวแล้วผมฮิวรัวๆครับ แล้วผมฮิวรัวๆโอ้ยแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวมันดูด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  แล้วผมฮิวแล้วผมฮิวมูไม่เป็นไรครับโอเคทุกคนโอเค เขาบอกให้ต้านกองทัพช่องมิติก็คือมีคนหลุดออกจากมิติลี้ลับนะครับ คนคลั่งช่องมิติ <laughs> คนคลั่งอ่ะคนคลั่ง โหเลือดเราไม่ลดเลยครับเพราะว่าพระโหดมากนะครับใส่ support โอ้โคตรเอาอ่ะทุกคน ผมจะบอกว่าช่วงไอ skill เนี่ยครับที่ทุกคนเห็นเนี่ยถ้าใครเพิ่งมาเล่นแล้วแบบเฮ้ยทำไม skill น้อยจังไม่ต้องตกใจนะครับพอเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยว skill มันก็จะขึ้นมาเองนะครับแล้วก็สามารถปรับเปลี่ยน skill ได้ตามที่เราจะตายแล้วตอนนี้ มัวแต่ปล่อยเฮียเพื่อนเราตายเลยเฮ้ย ชิบหายแล้วทุกคนตายไป2คนมัวแต่มอมัวแต่โม ไหวไหวไหวนอนไปเพื่อนนอนไว้นอนไว้นอนไป เดี๋ยวให้พี่สิงโตแบก โอเคนะครับผมชนะแล้ว นี่ ความสำเร็จ dungeon 5/15 เห็นไหมครับอันนี้มันก็จะเป็นภารกิจของตัวละครอีกทีหนึ่งถ้าเราทำโค้ดมันก็จะได้ของรางวัลนะครับแล้วก็พวกอุทัศน์ต่างๆอันนี้ก็เป็น stat นะโอเคครับทีนี้ก็น่าจะพอเข้าใจนะว่า dungeon ในเกมนี้เป็นยังไงนะครับแน่นอนว่าหลังๆเนี่ยพวก mechanic บอสมันจะโหดขึ้นมันก็ต้องมีการที่เราต้องคุยว่าเฮ้ยเราจะจัด skill อะไรลงไป slow บอสหรือจะ heal บอสหรืออะไรยังไงอ่ะทีนี้ก็อยู่ที่ความมันและนะครับทุกคนต้องจัดการตัวละครของตัวเองกันเองเมื่อกี้ที่ผมลงนี่เป็น dungeon แบบว่าเด็กกระโปรงลงนะครับ มีหลังๆด้วยซึ่งของรางวัลเนี่ยก็ดูได้นะเห็นไหมเนี่ย นี่ก็คือของรางวัลที่เราได้จาก dungeon นะครับก็ต้องไปลุ้นอีกทีนึง ผมน่าจะได้หลายชิ้นแล้วนะครับเนี่ย dungeon เนี่ยมันจะมีพวกเขาเรียกว่าเป็นวัตถุดิบของต่างๆในการ craft ของที่ผมจะพาไปดูระบบต่อไปก็คือระบบ craft ของนะครับ นี่ครับผมเป็นระบบเหมือนแบบว่า ทำให้เราสามารถ craft ของได้แต่ทีเนี้ยเราจะต้องเลือกนะครับเพราะว่าเราจะไม่สามารถ craft ได้หมดเลยวันนี้เราอยาก craft อะไรสมมติว่าตัวละครเราอยาก craft พวกชุดเกราะเราก็กดเรียนรู้ได้เลยนะครับหรือเราอยากจะ craft เกี่ยวกับแหวนหรือสร้อยคอทีนี้ก็ต้องดูเราสามารถ craft ของพวกนี้ไปขายได้นะครับนี่มีที่มาบอกด้วยว่า drop จากอะไรของอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมลองเอาเป็นช่างเสื้อนักเล่นแร่แปรธาตุผมลองเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุผมกดเรียนรู้ปุ๊บนี่ฮะถ้าตอนแรกเนี่ยระบบเขาจะมีบอกว่าวิธีการ craft ของคุณต้องไปที่ NPC ตัวไหนนะครับอันนี้ นี่เดี๋ยวผมมาดูของ craft ก่อน มาครับการเรียนรู้นี่เห็นไหมฮะเขาจะบอกว่าเครื่องมือรวบรวมที่ต้องใช้การไกลตัดสามารถรวบรวมสมุนไพรต่างๆได้คือเหมือนเป็นสายเกี่ยวกับการ craft ของไปเลยแต่ถ้าเรากดยืนยันไปแล้วเนี่ยปุ๊บถ้าชีวิตเป็นตัวเลือกที่รับความนิยมในปัจจุบันการแข่งขันตลาดเข้มข้นซึ่งอาจจะส่งผลต่อการผลิตขายของคุณยืนยันจะเลือกหรือไม่เห็นไหมก่อนที่คุณจะเลือกเนี่ยนั่นหมายความว่าคุณต้องตัดสินใจดีๆนะครับเพราะว่ามันมี delay นะฮะไม่คุณสามารถแบบเรียนรู้อันนี้ไปปุ๊บเนี่ยถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนเนี่ยมันจะมี delay แล้วนะครับคุณไม่สามารถเป็นเขาเรียกว่าเหมือนกันของเฟ้อด้วยแหละระบบนี้นะถ้าผมคิดว่าถ้าผมกดเรียนรู้อันนี้ให้ดูก่อนผมกดยืนยัน โป้ง นี่นะครับมันก็จะวัตถุดิบผลิตของว่าเราสามารถผลิตยาอะไรได้เนี่ยเราอยากเป็นสายด็อกเตอร์เพื่อไป craft ยาขายส่งตลาดหาเงินก็เป็นอีกวิธีหนึ่งทีนี้คุณก็ต้องไปดูว่าไอ้แร่ผสมชิ้นนี้เนี่ยดอกอัคคี ดอกจากไหนเนี่ยฮะก็มีที่มาบอกเห็นไหม นักเล่นแร่แปรธาตุรวบคุณก็ต้องไปคลิกดูอีกทีหนึ่งเอาเฮ้ย โอเคโอเคไม่ไปมันจะบอกว่าเอ้ยอันนี้ drop จากไหนแต่ว่าถ้าเกิดของที่เรายังไม่เคยเรียนรู้นะครับอย่างอันนี้กึ่งต้นเศษนะครับอันนี้เป็นภาษาไทยด้วยนักเล่นแร่แปรธาตุรวมต้นเศษส่วนใหญ่จะเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุหมดเลยแล้วก็มีศูนย์การค้านะครับเนี่ยเดี๋ยวผมลองคลิกศูนย์การค้าดู โอเคก็ไม่มีขายในตลาดนะครับเนี่ย ยังไม่มีคนขายนะครับแต่ดอกอัคคีนี่มีและดอกละ10 บาทนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับนี่ item ที่ทำได้ ตอนนี้ผมสามารถ craft อันนี้ได้ไม่ได้นะครับต้องไปหาไอ เมล็ดแดนดีไลออน มัน drop จากไหนเนี่ยนักเล่นแปรธาตุแล้วเดี๋ยวผมลองไปดูก็ได้นักเล่นแร่แปรธาตุดีไอออนอยู่ที่ไหน โอเคครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ อะไร ดอกอสมรกอนโบรแล้วนะครับผมจำชื่อดอกไม่ได้ ลองขุดดูดิ อ้าวเรียบร้อยโดนโดไปแล้ว นี่พี่เขานั่งขุดหาของอยู่นะครับเราไปแย่งเขาเดี๋ยวเขาต่อยเอาตัวใหญ่ด้วยลองหาดูครับรวบรวม นี่ไงเมล็ดไอตัวที่ผมหานี่ไงเดี๋ยวผมลองหาให้ครบนะ เมล็ดแดนดีไลออนโอเคครับตอนนี้ก็ได้ครบแล้วนะครับนี่อันนี้ก็คือเป็นอะไรเนี่ยวัตถุสำเร็จ จุดมุ่งหมายอันนี้น่าจะยังมีปัญหาอยู่เดี๋ยวอาจจะต้องรอแก้ไขนะครับเพราะตัวเกมน่าจะยังไม่สมบูรณ์ปริมาณจากผลิตหนึ่งครั้งอ่ะเดี๋ยวผมลองผลิตให้ดูนะครับคือกดหนึ่งทีน่าจะได้5อันนะ นี่ฮะได้มา5อัน ทีนี้ก็เป็นระบบของที่ทุกคนพอจะพอเห็นภาพแล้วก็จินตนาการออกแล้วว่าเฮ้ยเราอยากทำเสื้อเราอยากทำยาหรือเราอยากทำอาวุธเราก็ไปเรียนกับ NPC ตัวนั้นนะครับแต่ทีนี้ผมลองไปที่ NPC ตัวอื่นดูนะ สมมุติว่าผมอยากจะไป NPC ตัวนี้ผลิตเกี่ยวกับเสื้อผ้าเดี๋ยวผมไปดู ทีนี้ผมมาคุยกับแฮมเมอร์บูมูราดินทีนี้ทุกคนจะเข้าใจแล้วว่าทำไมผมถึงบอกว่าให้เลือกก่อนว่าดูการตลาดนะช่วงนั้นว่าเขาต้องการอะไรนะครับ แล้วผมกดเรียนปุ๊บ เนี่ยทุกคนเห็นไหมว่า1ชั่วโมงต่อมาจะอยู่ในสถานะ cooldown หลังจากสลับเห็นไหมสมมติผมกดเรียนไปนะโป้งผมก็จะสามารถ craft วัตถุอันนี้ได้นะครับก็ดูว่าช่วงนั้นเขาต้องการเสื้อผ้ากันหรือเปล่าเนี่ยพวกแร่นี่ก็ต้องดูว่าเงื่อนไขการปลดล็อกในวันที่26ของฤดูกาลความลับแห่งผู้ไร้วิญญาณวันนี้คือวันที่9โอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวปลดล็อกในวันที่10ของฤดูกาลความลับแห่งผู้ไร้วิญญาณรู้สึกจะผู้ไร้วิญญาณหมดเลยนะครับอันนี้ก็ผู้ไร้วิญญาณเหมือนกันในอันนี้คือเงื่อนไขการประดิษฐ์ก็คือเงื่อนไขการประดิษฐ์เนี่ยประสิทธิภาพ 0/900ถ้าผม เดาไม่ผิดนะครับ อันเนี้ยก็จะหมายความว่าคุณจะต้องผลิตของชิ้นนั้นๆๆๆเหมือนแบบว่าให้เกิดประสิทธิภาพจนครบ 900 คุณถึงจะผลิตของพวกนี้ได้ หรือใครลองประดิษฐ์แล้วก็ลองอธิบายได้นะครับ ให้เพื่อนๆคนอื่นเข้าใจอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ผมจะลองไปดูกับตัว NPC ตัวเก่าเนี่ยตัวทำยานะครับ ทุกคนเห็นไหมครับว่าสลับเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุติด cooldown 58 นาทีต่อมาเห็นไหมไอ้ติด cooldown 1ชั่วโมงแล้ว ติด cooldown ไม่พอเสียตังค์อีกนะครับ โอ้โหตังค์เรามีอยู่0 บาท โอ้ยชีวิตเศร้าจัดก็ประมาณนี้นะครับสำหรับระบบ craft ของต่อไปเป็นระบบตลาด ควรมานี่เลยนะ อันนี้ก็คือตลาด costume ไป ผมจะบอกว่าตลาดนี่ไม่ใช่นะครับ เป็นอันนี้ค้าขาย <laughs> นี่ครับก็คือเป็นตลาดค้าขายของเรียกว่าทั้งเซิร์ฟเวอร์เลยจะขายซื้อขายกันที่นี่ทีนี้เดี๋ยวเราลองขายดูซิว่าของที่เราผลิตมาเนี่ยมันจะสามารถขายได้ไหมนะครับ นี่ตอนนี้เนี่ยมีราคาตลาดอยู่ด้วยนะครับ ก็คือราคาตลาดอยู่ที่ 32 ราคา 32 ราคาหน่วยต่ำสุดปัจจุบัน 26 อันนี้ก็คือเหมือนมีคนขายอยู่ 26 ต่ำสุดนะครับ ราคาที่แนะนำลบ 20% Summer Sale ไปเลย เรียกว่าลดแลกแจกแถม เหมือนจะขายไม่ได้หรือเปล่า ลองกดดูดิโป๊ะศูนย์การค้าปิดแล้ว อ้าว เวรกรรมโปรดกลับมาใหม่เวลา7 โมง <laughs> ผมมาตอนเวลาตลาดปิด โอเคโอเค ศูนย์การค้าปิดแล้วโปรดกลับมาใหม่เวลา7:00โอเคครับ ก็คือตลาดก็ต้องพักกันบ้างเก็บแผงเก็บอันนี้พ่อค้านะครับเท่ากับว่าตลาดเนี่ยก็จะมีวันเปิดปิดด้วย ดูดีๆนะครับ ว่าจะเก็บแผงหรือเปล่านะครับ ไปตั้งร้านตอนไหนนะครับ ดูพายุดูอะไรด้วยนี่ครับนี่เห็นไหมมีของด้วยผลึกนี่ขายได้เท่าไหร่อะไรยังไง อันนี้เป็นพวกของขายต่างๆ นี่มันนีน้ำเงินโอ้โหดูดิฮะตังส่งคำซื้อโอเค น่าจะประมาณนี้นะครับ ระบบเทรด ก็บอกว่าเกมนี้เนี่ยคือ ภาพสวยมากนะครับเนี่ยผมจะพาไปดู monster ต่างๆ แล้วก็อีกอย่างหนึงที่ผมจะบอกก็คือว่าถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยครับมันจะมีระบบนำทางด้วยอย่างพวกตอนเนี้ยสมมติว่าผมอยากจะไปตรงนี้นะครับผมกดไปเนี่ยโป๊ะมันจะบอกว่าเลเวลชื่อเสียงต่ำเลเวลชื่อเสียงต่ำเส้นทางอัตโนมัติยังไม่เปิดพร้อมใช้งานนะครับก็คือเราเก็บไว้ไว้สักพักนึงเนี่ยเราจะสามารถเดิน auto ได้ด้วยนี่เดี๋ยวผมลองเดินไปดูนะ นี่ฮะโดนไป 3,000นะครับผมนี่หน้าตา monster ภายในเกมนะครับผมก็ตามปกติเลยนะครับ เหมือนเกม MMORPG ทั่วไปเลยครับผมนี่เขากำลังเก็บเวลกันอยู่ หรือทำอะไรสักอย่างหนึ่ง โอเคปลดล็อกจุดตั้งอีกแล้ว จุดล็อก warp ไปได้ทุกที่นะครับ เราจะได้ไม่ต้องเดินทางไกลนะครับ ถ้าไม่มีอะไรทำก็มานั่งเก็บเนี่ย เดิน warp ไปก่อน โอ้ยโอ้ย น่ากลัวจริงนะครับโอ้โหต้นไม้มีพิษหรือเปล่าเอ้ยผมลองเข้าไปดูที่นี่ดิว่าเป็นยังไงอะไรเป็น warp หรือ dungeon อะไรหรือเปล่านะฮะ อุ้ยอุ้ยผมทำอะไรไม่ได้เลยครับตอนนี้ โอ้โหโหผมบอกเลยว่าที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับมือใหม่เออ ภายในเกมก็จะมีบอสโลกด้วยนะครับผมนี่ World Boss นะครับบอสโลกเนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเลเวล 34 เนี่ยเราถึงจะไปฆ่าได้ แต่ผมไม่ชัวร์ว่าตรงจุดบอสเนี่ยจะสามารถฆ่ากันได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่ายังเก็บเลเวลไม่ถึง โอ้โห นี่ครับ เหมือนรู้เลยว่ากำลังจะจากลากันแล้ว ตัวเกมตัวนี้ก็เปิดให้บริการแล้วนะครับ ก็ลองไปเล่นได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิป description เลยนะครับสำหรับคนที่อยากมาฟาร์มหาตังค์นะครับ แนะนำเลยนะฮะมีตลาดซื้อขายบอกเลยว่า ระบบเศรษฐกิจภายในเกม Tarisland เนี่ยดูดีมากนะครับ ยังมีอีกหลายอย่างที่ผมยังไม่อธิบายนะครับ มีตลาดการประมูล หรือระบบเศรษฐกิจต่างๆภายในเกมเนี่ย เอาจริงๆคือใช้สำหรับหารายได้เสริมมาเล่นได้เลยนะครับ สามารถทำเงินได้เลย ซึ่งเป็นเกมเปิดใหม่ด้วย ทุกคนก็ต้องมาเรียนรู้กันใหม่ มาฟาร์มอุปกรณ์ขายฟาร์มยาขายแนะนำได้เลย ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเกม Tarisland นะฮะ เกมแนว MMO RPG ยุคใหม่ ภาพสวยแนวแฟนตาซี ก็ไปชวนเพื่อนมาเล่นกันเยอะๆนะครับผม แล้วเจอกัน